ก็คณะทำงานจะมีการประชุม ในเรื่อง โรดแมปไปสู่สันติภาพเนี่ย ได้วางไว้คร่าวๆ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมในเรื่องเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมใน 3 จังหวัด เสร็จแล้วจะมี คณะเนี่ยจะต้องไป รับฟัง ในพื้นที่ทั้งหน่วยความมั่นคง แล้วก็ หน่วยงานทางด้านพี่น้องที่เป็นพหุวัฒนธรรม เช่นพี่น้องไทยพุทธ หรือพี่น้องกลุ่มเปราะบางต่างๆ รวมทั้งเยาวชน เกี่ยวกับ นโยบาย ซึ่งนโยบายก็เป็นของทุกพรรค อยากจะกราบเรียนท่านสื่อมวลชนและพี่น้องนะครับ วันนี้ทั้ง 8 พรรคเนี่ย เรามาพูดกันเนี่ย มาพูดเรื่องเสถียรภาพของประชาชนนะ เสถียรภาพของประชาชนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราจะมองว่าประชาชนเราไม่ค่อยมีเสถียรภาพ เสถียรภาพก็คือต้องมีความอยู่ดีมีสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่มั่นคง นโยบายต่างๆของทั้ง 10 คณะก็จะพูดในเรื่องนี้ รวมถึงคณะที่อาจจะไม่ได้มารายงานวันนี้ที่กำลังมีการประชุมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดิน เรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก วันนี้การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เป็นภาพที่ ทำลาย ความตั้งใจของรัฐบาลต่างๆ ซึ่งในคณะ ที่เข้าไปรับฟังเนี่ย เราน่าจะถึงเวลาที่ต้องกวาดล้างทำความสะอาดประเทศในเรื่องนี้นะฮะซึ่งท่านอนุดิษฐ์เนี่ยก็เป็น กรรมการอยู่ และในเรื่องภาคใต้อยากให้ทุกคนสบายใจ เราจะสร้างเสถียรภาพให้กับประชาชน ไม่ว่าจะเสถียรภาพความมั่นคงของประชาชนในภาคใต้ ความมั่นคงของรัฐ ความมั่นคงของประชาชน ปัญหาทางเศรษฐกิจ ทางการเมือง และก็ความเจริญนะฮะ แล้วที่สำคัญอย่างยิ่ง เราจะสร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้น ความขัดแย้งต่างๆ เรามีการวางแผนว่า ถ้าทุกฝ่ายเข้าร่วมกันตามที่เรา ประกาศไว้เนี่ย ปี 2570 เนี่ย เราจะเกิด สันติภาพและสันติสุขอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นนะครับ อยากให้สบายใจ แล้วก็ประเด็นต่างๆที่ไปสร้าง ความเข้าใจคลาดเคลื่อนนั้นในวันที่ 22 ที่พาดพิงเกี่ยวกับพรรคประชาชาติ ท่านอาจารย์วันนอร์ท่านจะไปพูดในงานของหัวหน้าพรรค ได้ขออนุญาตพรรคก้าวไกล จะขอใช้สถานที่พรรคก้าวไกล ให้อาจารย์วันนอร์ได้พูดนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ